หน่อยพี่โต
วิธีการตกปลาและอ่อยที่ถูกต้องดูครับดูนะครับ เมื่อกี้เมา โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหมันมันเหลืองอร่อยมากเลยอ่ะ
สุดยอดอร่อยมากเลยครับผม
อือมีน้ำจิ้มแจ่วอีกหน่อยนึงนะโอ้โห ปลาดุกย่างครับโอ้โหสุดยอดเลย
เอายอดครับ
มาเยอะมาเยอะมาเยอะ โอ้โหสุดยอดเลย
น้ำจิ้มไม่มีนะครับ
โอ้โห ผมมาให้อาหารปลานะเนี่ยดูดิตกปลานะลงทุนอ่อยหน่อยเถอะเอ้ย ตกปลาไม่อ่อย สวัสดีครับลุงเรสะพายคันนะครับมาถึงแล้วนะครับผม เดี๋ยวนี้มาตกหลังลงหมู มีพี่ปออยู่ข้างล่าง กับพี่บุ๋ม เรามาตกชิงหลิวกันนะ หลิว หลิวระยะสั้นๆ สองเจ็ด ลงมีสุดเด็ดสุดเด็ดให้มาลงหมูต้องมาด้วย สุดเด็ดลงหมู นี่ ต้องมีถุงนี้มาด้วย นี่เรามีบริการส่งถึงที่ปกติพี่บุ๋มไปรับเอง วันนี้หิ้วมาเอง นี่หนึ่งถุงเลย หิ้วลงไปกัน ปลาที่นี่กินตรงนี้นะครับผมใครมาตกปลาไม่มีเหยื่อไปเอาที่ร้านผมมาได้ ปลากินตรงนี้ การตกปลาแรกๆเราต้องอ่อยก่อน อ่อยด้วยนี่เลยฮะ หนึ่งกระสอบนี่เลยเดี๋ยวดู โอ้เชี่ยพุ่งเหลา เกือบพุ่ง
คืออะไรครับเนี่ย
มันคือมันคือ คืออะไรวะบูม
ฮะ
เราจะอ่อยแล้วนะครับ มาถึงก่อนก็ต้องอ่อยก่อนนะครับ ไหนปล่อยไหนพูดหน่อยโอ้
บึ้ม
สวัสดีครับ
ปลาผมไปหมดแล้ว ลุงทำไมเนี่ย สุดยอด
ให้อาหารปลาไงผมมาให้อาหารปลานะเนี่ยดูดิตกปลาน่ะลงทุนอ่อยหน่อยเถอะเอ้ย ตกปลาไม่อ่อยกันเลยอ่ะ อะไรวะ บอลขออภัยด้วยนะ
เอาเลยครับ กินน้ำผมอยู่
เออ
ไม่พี่
พ่อนั่งอยู่ข้าง
ผมไม่กิน
เดี๋ยวทุกวันพี่ เคยกินทุกวันอย่างเงี้ย
ส่งผมไม่ดีทั้งนั้นเนี่ย
ดีกว่าเชื่อผม
ไป
<laughs> นี่อ่อยเองเลยนะ
เรามีไปทั้งนั้นนะ
ดูนะฮะ วิธีการอ่อยที่ถูกต้องนะดูนะฮะดูนะ
นี่พี่โต ดูการหน่อยพี่โต
วิธีการตกปลาและอ่อยที่ถูกต้องดูครับดูนะครับ
ประมาณสิบโลเนี่ย
ปลาอิ่มพอดี
ขอบคุณครับที่เลี้ยงให้กลับบ้านได้
อ่ะกลับบ้านได้ กลับบ้านได้
ถ้าบ้านผมอะไร
ผมช่วยตักให้ดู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  โอ้โหถ้าไม่ใช่ผมนี่ ไม่มีนะเนี่ยตัวเนี้ยโอ้โห
ขอบคุณครับ
ถ้าผมไม่มีส่วนร่วมนะพี่โปไม่ได้นะตัวนี้แบ่งครึ่งนะพี่
ขอบคุณมากครับตัวนี้ต้องหารสองแล้วเนี่ย
เออไม่ได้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  แล้วนั่งตรงนี้ได้กี่ตัวแล้วนี่
เนี่ยตัวที่สอง
โอ
ที่ไม่หวัง
้
ประสบความสำเร็จแล้วผมขอบคุณทีนะครับ
ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรเราคุยกันแล้วแบ่งครึ่งฮะแบ่งครึ่ง ผมเอาหัวนะพี่ส่วนพี่เอาตรงหางนิดเดียวนะพี่
โอ้โห
โอ้ดูดิตัดหางด้วยนะพี่ตัดหางด้วย เมื่อกี้เมา โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้
ถึงแม่งห้า
เอา มาแล้วครับปลานิลเบอร์เบอร์เบอร์ นี่นะนี่ไม่ได้แจกข้าวบ่อนะเนี่ยบอกไว้ก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ่ายยังพี่ถ่ายยังพี่โอ้โห ไม่ไง เต็มปากเลยบุ๋ม เนี่ยบุ๋มปลาตาบอดป่ะเฮ้ย
ปลาตาบอด
เนี่ยบุ๋มปลาตาบอดป่ะ
จริงว่ะเวรกรรม ได้ปลาตาบอด
โอ้ปลาตาบอดแท้เหรอ
ไหนโชว์โชว์ปลาหน่อยครับแล้วไม่ต้องปล่อยปลาอีกนะครับ
อ่า ฮะ
เอ้ยลุงดิลุงซ้อนลุงลุง
อะไรเนี่ย
อะไรของลุงวะน่ะ
ปล่อยปลาสองตัว ตัวไม่สวยด้วย
เบ็ดธรรมะบุ๊กเบ็ดธรรมะ
ลุงเลปล่อยปลาอีกแล้วครับ เล
เอาได้แล้วครับได้แล้วครับผม
ลุงก็ได้ไหม
เดี๋ยวเราจะไปจิบเอ่อเราจะไปกินปลาดุกกันนะครับผม ปลาดุกเราได้แล้วนะปลาดุกเราได้แล้ว นี่ มาแล้วครับปลาดุกของเรา รถใครวะ
รถพี่ปอ
พี่ปอยนะพี่ปอยจะกลับแล้วสิ
ยังยังยัง
ยังใช่ไหม
แต่แกต้องกิน
ต้องล็อกไว้เงินมันได้เอาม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 านี่นี่นี่ปลาดุกของเรานะครับ มือมาขนมา นี่
มาแล้ว
โอ้โห ปลาดุกย่างครับโอ้โหสุดยอดเลย มาเยอะมาเยอะมาเยอะ โอ้โหสุดยอดเลย
น้ำจิ้มไม่มีนะครับ
น้ำจิ้มไม่มีนะครับนี่เรากินกันแบบเพียวๆนะครับผมมีแต่น้ำชา นี่ฮะ นี่ โอ้โห น่ากินมาก <coughs> นี่คือ <coughs> ผ่านการอบมาเรียบร้อยเดี๋ยวผมขอชิมหมดนะโอ้โหน้ำลายกระจุยไป เดี๋ยวนะขอจิ้มก่อนนะ
จับให้จับให้จับให้
เอาเอาพับนะครับ โอ้โหร้อนว่ะ อือครับโบ นี่ไม่ต้องมีน้ำจิ้มนะ เนื้อปลาดุกอร่อยมากจ้างเกลือ ครับโบอ่ะมือใช่ไหม มือเนี่ย อือให้มือมั่ง
ผมขอหนังนะ
เอาเอาจะไป อือ
อุ้ย
อร่อยมากอือเข้มข้น น้ำมือนะ
เดี๋ยวลุงเดี๋ยวลุงใจเย็น
อะไรวะ เป็นไง
อืมกระด้าลุง
เค็มปะ
ไม่เค็มเท่าไหร่
กำลังดี
กำลังดีครับ
อืมกำลังเปรี้ยวเลยฮะ
ยังเปรี้ยวเลยเนี่ย
อือหือ
กระด้ากระด้า
อือหืออร่อยมาก รสชาติดี
นะครับอย่างเงี้ย
เนี่ย <coughs> เผาเกลือมาแล้วก็ พยายามกินตรงที่มันเป็นอันนี้นะ เนี่ยที่เป็นอะไรนะขอบๆนะ จะอร่อยมากเดี๋ยวดูชิมให้ดู <coughs> อือหือปลาดุกฮะปลาดุก ย่างอร่อยมาก สุดยอดเลย ผมเป็นไงบ้างรสชาติ
อร่อยครับเบียร์มาเบียร์
อือหือ อือหือ ต้องใช้วิธีนี้นะพี่ปอถึงจะกลับไม่ได้นี่คือหลังรถพี่ปอนะครับผม <laughs> เอาจัดไป
กินก่อนพี่กินก่อน
เอาพี่ปอจัดไป
ฝีมือเชฟนะย่างเหลืองสุดยอด
โอ้โหมันมันเหลืองอร่อยมากเลยอ่ะ
สุดยอดอร่อยมากเลยครับผม
อือ มีน้ำจิ้มแจ่วอีกหน่อยนึงนะ
สุดยอดครับ
สุดยอดเลยนะอือ
เอาดิ
ไงลอง
ลองรู้อะไร
เอาพี่พี่นายเอาพี่นายลุยเอาพี่นาย เนี่ยพี่นายลุยด้วยพี่นายอ่ะพี่นายจัดไว้พี่นาย อืม พี่นายแดกหนังแล้วอ่ะ
ไปตลาดเนาะ
อ๋อชอบหนังนะชอบหนังนะ
ย่างที่บ้านอย่างเงี้ย
เป็นไงพี่นายโอเคเปล่า อ๋อเรียบร้อยดีโอเค
ซีฟู้ด
นี่นะฮะก็บันเทิงในช่วงเย็นที่บ่อตกปลาหลังโรงหมูมหานคร
ปลาหมึกย่างอร่อยเหมือนกันนะพี่
อ่ะมาแล้วนู่นนู่นคนย่างมาแล้วมาแล้วเอามาเฮ้ยมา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 มึงเต้นหน่อยดิ
มาเร็วตื่นมา มาชิมสิ
สืบมาแล้วเอา
อืมอร่อย
ยังไม่ได้กินเลยอะไรวะ เนี่ยเออพ่อคุณมีความสุขเหลือเกินเมียไอ้เหี้ยตอนโทรมานะเมียเนี่ยลงคลิปด้วยแม่เมียโทรมาพอดีเลยซื้อ <laughs> ถ่ายคลิปด้วยเมียมามาด้วย <laughs> มาถึง พี่ปอรีบกลับเพราะว่าเดี๋ยวพี่ปอจะกลับร้อยเอ็ดครับ
ครับผมี่
พ ปอจะกลับไปร้อยเอ็ด
โอกาสหน้าเจอกันใหม่สวัสดีที
พี่ปอจะกลับไปปีใหม่ที่ร้อยเอ็ดอืม หลังรถพี่ปอกันเลยบันเทิงเลยทีเดียว
แซ่บแซ่บแซ่บ
<laughs> ใช่ไหม
แซ่บครับผม
โอ้ยเนาะ
อื
โอ้ย
ม สุดยอด
ยังจิ้มแจ่วเนาะ โอ้ยสุดยอดแล้วเนี่ย บรรยากาศช่วงเย็นๆที่บ่อตกปลาหลังโรงหมูมหานคร
โคตรอร่อย
นี่นี่นี่โคตรอร่อยนี่นี่ข้าง
น่าโคตรอร่อยเลย
โคตรอร่อยครับ
ให้ดูดูนะโคตรอร่อยข้างๆนี่
นี่ไงเห็นไหมลูกน้องรอกินอยู่เนี่ย
โอ้โหลูกลูกน้องเหรอไอ้
นะ
เอ้ยมีขมไอ้ตัวชื่ออะไรนะไอ้ตัวนี้ไอ้ลายๆเนี่ย
ไอ้ข้าวสวยเอ้ยแม่ไอ้มังรวย
ข้าวสุฮะ มามารวยไอ้ตัวนี้ใช่ไหม ข้าวสวยเหรอ
เต้าเจี้ยว
ฮะ
เต้าเจี้ยว
อ๋อตัวนี้เต้าเจี้ยวไอ้ตัวนี้ชื่อเขาอะไรนะ มารวยมารวยกับเต้าเจี้ยวโอ้ยดู อืม ทั้งหมาทั้งคนบันเทิงฮะยำเย็นวันนี้นะครับผมที่บ่อตกปลาหลังระบุมหานคร
ยอดสุดยอด
โอ้ยเป็นตาแซ่บทะนอนี่
แซ่บแซ่บแซ่บมือนี่
ถ้ามีอันนั้นเนาะกึบเนาะขาวๆนะโอ้ยคือเป็นตาแซ่บ
สี่สิบดีกรีหน่อย
ว้ายเรียบร้อยดี
ถามว่า
<coughs> เรามาดูปลาของพี่ปอนะ
ปล่อยไปแล้ว
นี่ พี่พี่ปอปล่อยยี่สกนะพี่ปอเน้นจะปอปลานิน พอแล้วพะไงโอ้ยนี่ นี่
พอได้เผาเกลือครับวันนี้
พอได้เผาเกียร์อยู่
หนานหมกหนาน
นุกหนานพี่ปอมาตั้งแต่เก้าโมงเช้า ว้าย
มาบ่ายสามสิครับ
เอาเพิ่งมาใช่ไหมมาโอเคโอเคโอเคเอ๊ะเอ๊ะก็บ่ายสามด้วยผมนะพี่ <laughs> นี่เสียปอแล้วนะใครอยากได้ขนมปังนี่ติดต่อได้ที่เมืองเก่านะนี่เสียปอเรา นี่โอ้โหปันนินทแกเต็มรถเลย
อืม
เมื่ออื่นนี่พ่อใหญ่สิเมื่อบานมาเนี่ย
เมื่อบ้านครับผม
อีสานมาเนี่ย
กลับร้อยเอ็ดครับ
กับร้อยเอ็ดนี่
โอ้
จวดก่อนจวดก่อนจวดก่อน
ผมยิ่งเมาผมยิ่งพูดเก่งนะพี่
<laughs> นี่จวดจวดนะเนี่ย
พี่บอมอยู่นี่นานยังไงกดได้อะ
โอ้
เก้าปีพี่
เก้าปีเออแป๊บเดียวเองพี่ เออมีเมียน้อยยังพี่
ยัง
เขารู้กันอยู่พี่
ไอ้ลุงเลยนี่ห้าหกปีแล้วเนี่ย
เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับชีวิตพี่ <laughs> ยุ่งมาทางรถ
แต่ มาจะให้ถามเรื่องมันน้อยลุงด้วยอ่ะ
ว้ายหยาบคายห้ามพูดเรื่องนี้ ว่ามีเด้อเป็นคนดีเด้อเป็นคนดี
อืม
แสบแสบแสบครับผมโอ้โหจวดจวดนะวันนี้จวดจวด อ่าบันเทิงยามเย็นนะบันเทิงยามเย็น